พระองค์ทรงตระหนักถึงความกังวลนั้นที่คุณบอกใครไม่ได้ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สอง ธันวาคม พระเจ้าทรงรู้จักคุณเป็นส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง มัทธิวบทที่ สิบ ข้อ สามสิบ ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น
แม้ว่าผมจะรักภรรยาและลูกของผมมากเพียงใด แต่ผมก็ไม่เคยคิดที่จะนับจำนวนเส้นผมบนศีรษะของพวกเขา ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้น และผมก็สงสัยว่าตัวเองอยากทำหรือเปล่า แต่ในทุกๆวันเมื่อเส้นผมของคุณหลุดร่วงไป พระเจ้าทรงทราบว่ามีผมเหลืออยู่กี่เส้นบนศีรษะของคุณ พระองค์ยังทรงทราบว่ามีผมงอกขึ้นมาใหม่จำนวนเท่าใด พระองค์ทรงทราบเพราะพระองค์ทรงนับจำนวนเส้นผมของคุณอีกครั้ง เมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ พระองค์มีเวลาเพื่อคุณเสมอ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นเมื่อพระเยซูตรัสว่าถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวเกินจริงเลย พระองค์ไม่เคยกล่าวสิ่งใดเกินจริง เพราะพระองค์ทรงหมายความตามที่พระองค์ทรงตรัส และพระองค์ทรงหมายความตามนั้นจริงๆดังนั้นเมื่อพระองค์ตรัสว่าผมทุกเส้นบนศีรษะของคุณ พระองค์ทรงนับไว้แล้ว นั่นหมายความว่าพระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่าพระองค์ทรงสนพระทัยและรู้จักคุณอย่างลึกซึ้งเป็นการส่วนตัว ทั้งร่างกาย สถานะการเงิน ความสัมพันธ์ และทุกด้านทุกสิ่งในชีวิตคุณ เมื่อคุณเจ็บป่วย พระเจ้าทรงรู้และเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่คุณได้รับ เมื่อคุณมีปัญหาการเงินพระองค์ทรงตระหนักถึงความกังวลนั้นที่คุณบอกใครไม่ได้ แม้แต่ครอบครัวของคุณ เมื่อคุณได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากเจ้านายขี้ฉุนเฉียว พระเจ้าทรงเห็น พระองค์ทรงเข้าใจทุกความเจ็บปวดที่ถูกเก็บไว้ในจิตใจ พระเจ้าทรงได้ยินเสียงในใจของคุณ แม้แต่เวลาที่คุณวิงวอนขอการอัศจรรย์ให้มีบุตร พระบิดาบนสวรรค์ปรารถนาให้คุณรู้ว่า ตราบใดที่ยังมีบางสิ่งรบกวนจิตใจของคุณพระองค์ไม่ได้ทรงละเลย แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ พระเจ้าทรงรู้จักคุณอย่างลึกซึ้ง ทรงรู้ถึงปัญหาเล็กน้อยที่คุณกังวลอยู่ และทุกภาระที่คุณแบกไว้ และเมื่อใดที่คุณเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อขอการช่วยเหลือ พระองค์ทรงมีเวลาเหลือเฟือให้กับคุณ เสมือนว่าไม่มีใครอื่นอีก นี่คือการแสดงให้เห็นว่าคุณมีค่าต่อพระองค์มากเพียงใด และพระองค์ทรงจดจ่ออยู่ภายในชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง
พระเจ้าทรงรู้ถึงความห่วงกังวลที่คุณมี และพระองค์ทรงมีเวลาทุกขณะให้กับคุณเสมือนว่าไม่มีใครอื่น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอย่างลึกซึ้ง ทรงสนใจลูก แม้จะเป็นเรื่องส่วนลึกภายในใจ ลูกรักพระองค์ ลูกขอดำเนินชีวิตติดตามพระองค์เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน